ครับสวัสดีนะครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านครับผม <laughs> วันนี้ก็มาพบกับควานดุ๊กอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ควานดุ๊กจะพามาจัดผลไม้นะครับให้น้องฉางทองได้กินสักหน่อยนะครับผม ที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับผมนี่ฉางทองก็รอนะครับ เนื่องจากบ้านฉางทองไฟดับนะครับผมก็เลยไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ <laughs> ถ้ามีสัญญาณก็ต้องสมัครเอานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ไลฟ์มาประมาณ3 ชั่วโมงกว่านะครับผมก็ผลไม้เพิ่งออกไป2ตะกร้านะครับผม ควานดุ๊กก็เลยว่าจะ เดี๋ยวเอาผลไม้นี้ให้น้องฉางทองได้กินบ้างนะครับผมฉางทองรอนะครับ เพราะว่าในระหว่างที่รอไฟมาควานดุ๊กก็ให้กินไปเรื่อยๆนะครับกินไป น่าจะประมาณเกือบ10ตะกร้านะครับผม ตอนนี้ก็รอไฟมาเกือบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ ไฟดับไปประมาณช่วง4 ทุ่ม 4 ทุ่มนิดๆนะครับตอนนี้ก็4 ทุ่มนะครับผมนี่นะครับ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 53แล้วนะครับ ก็ช้างก็รอนะครับผม <laughs> คงจะเปิดไลฟ์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดผลไม้บนโต๊ะนี้ให้น้องนะครับผมเพราะว่าผลไม้นี้เราจัดเตรียมไว้แล้วนะครับผม นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวไม่อร่อยนะครับเดี๋ยวพามาจัดให้น้องกันนะครับผมเพราะว่ารอไฟมาคงจะไม่มาง่ายนะครับ <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะรออยู่นะครับเดี๋ยวก็เผื่อได้ทานอีกนะครับผม ไปต่อยอดนะครับ <laughs> เพิ่งออกไป2ตะกร้าเดี๋ยวจัดที่เหลือให้น้องช้างทองนะครับที่เหลือบนโต๊ะนะครับผมพามาจัดให้น้องกินนะครับผม เมื่อกี้ก็ <laughs> เครื่องอีกเครื่องหนึ่งแบตหมดอีกแล้วนะครับผม นี่ก็มาจัดให้น้องช้างทองกินนะครับวันนี้ รอ1ชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> รอ1ชั่วโมงแล้วนะครับก็ จัดที่อยู่บนโต๊ะให้น้องได้กินนะครับผมพอได้มีความหวังนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราไลฟ์มา3ชั่วโมงกว่านะครับผลไม้ก็ออกไป2ตะกร้านะครับผม ก็เลย ก่อนทุกก็มีหวังอยู่นะครับตอนแรกก็มีหวังรอไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับไฟก็มานะครับแต่ว่าวันนี้เรารอประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วนะครับผมไฟไม่มานะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาผลไม้ก่อนทุกก็จัดให้น้องนะครับผมจัดให้น้องได้ทานก่อนนะครับ ก็ ค่อยสู้ในวันต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นอุปสรรคเนาะครับผม จะเป็นอุปสรรคของวันนี้นะครับ <laughs> บ้านช้างทองก็ไฟดับนะครับผม นะครับ ควานดุ๊กก็สงสัยอยู่นะครับผมมามัน เป็นเพราะอะไรนะเพราะว่าเหมือนบ้านอื่นเขาก็สว่างอยู่นะครับแต่ว่า เป็นบางบ้านนะครับผม <laughs> บ้านฉางทองก็จ่ายค่าไฟอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าไฟดับแล้วเราต้องสมัครเน็ตเอานะครับ แต่ก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ถึงเราจะสมัครเน็ตก็ในจะเรื่องแบตด้วยนะครับ เรื่องหลายๆอย่าง เรื่องความมืดด้วยนะครับ ก็อันตรายนะครับ ผม เดินไปเดินมาเนาะครับ บ้านฉางทองก็ <laughs> อยู่ติดทุ่งนาด้วยนะครับ กลัวงูกลัวอะไรนะครับ ผม นะครับ เพราะว่าการไลฟ์ก็ต้องเดินไปเดินมานะครับ ก็เลย มาจัดให้น้องได้ทานนะครับ ผม ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เขานะครับ วันนี้เราอาจจะได้แค่2ตะกร้า <laughs> นะครับ ถ้าเราไฟไม่ดับก็น่าจะมีหวังอยู่เนาะครับแม่ๆครับผม นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยสู้กันในวันต่อไปเนาะพี่ฉางเนาะ นะครับ ผม เมื่อกี้ก็ควานดุกใช้เครื่องควานดุกในการถ่ายวิดีโอนะครับ <laughs> ก็ แบตดันหมดอีกนะครับผม เพราะว่าแบตควานดุกเหลือเพียง 3% นะครับ เครื่องนั้นจะ กล้องจะชัดกว่านะครับ เครื่องนี้ไม่ค่อยชัดก็เลยมาถ่ายเผื่อให้แม่ๆได้ดูกันว่าทำไม ฉางทองปิดไลฟ์ไปโดย ไม่รู้สาเหตุนะครับผมนะครับ ก็เพราะไฟดับนั่นเองนะครับผม ก็แม่พันนีนะครับผมท่านเพิ่งมาเลี้ยงน้องฉางทองนะครับ ผมอีก1ตะกร้านะครับ ในก็เป็นตะกร้าที่2ในรอบ3ชั่วโมงนะครับ ผมก็ไฟดับพอดีเลยนะครับผม <laughs> เพราะว่าในระหว่างที่รอไฟมาควานดุกก็ให้ช้างกินเรื่อยๆนะครับ ก็ คิดว่ากินรอไฟนะครับเผื่อจะได้เปิดอีกนะครับ แต่รอมา4ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เกือบจะ5ทุ่มแล้วนะครับ ไฟไม่มานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผม ค่อย <laughs> มาสู้วันต่อไปเนาะครับ ผมวันนี้สงสัยจะมีอุปสรรคนะครับ อุปสรรค นะครับ ก็ ค่อยสู้ในวันต่อไปเนาะพี่ช้างเรานะวันนี้ก็มาให้กินก่อนนะครับ ให้กินก่อน เหมือนควานดุกก็ทำแบบนี้ในทุกๆวันนะครับผม วันไหนที่เรามีอุปสรรคหรือว่าวันไหนที่ผลไม้ของเรา ไม่หมดแล้วก็ต้องปิดนะครับ ก็ต้องให้เขากินเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแม่ๆครับ นี่ก็มาบอกข่าวเราแจ้งแม่ๆนะครับผม นะครับว่า <laughs> ทำไมฉางทองถึงปิดไลฟ์นะครับ ปิดไลฟ์แบบ หายไปเลยนะครับผม <laughs> ปกติไม่มีแบบนี้นะครับผมถ้าไม่มีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับ วันนี้ก็รอไฟนานมากนะครับผมไฟตอนนี้ก็ไม่มาคอนนุก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวจัดผลไม้บนโต๊ะที่เราได้เตรียมจัดเตรียมไว้เดี๋ยวให้ฉางทองกินดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เกลี้ยงนะครับผมบนโต๊ะนะครับผม ตอนนี้บนโต๊ะก็เกลี้ยงแล้วนะครับผม ผลไม้ที่ช้าง ก็อันนี้ก็จะเป็นล็อตสุดท้ายที่ให้ช้างกินนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ในระหว่างรอไฟคอนดุกก็ให้กินเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ฉางทองวันนี้ ออเดอร์ออกน้อยนะครับออก2ตะกร้านะครับผม ต่อไปก็จะจัดหญ้าจัดอาหารหลักให้น้องได้กินไปนะครับ ผมหลังจากผลไม้นะครับ วันนี้ก็กินเท่านี้ก่อนนะครับ ผมพี่ช้างนะครับ กินพอมีกำลังใจนะครับ ผม มาไลฟ์ผลไม้ก็ต้องได้กินผลไม้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่างเปล่าเนาะครับแม่ๆเดี๋ยวช้างจะโกรธเอานะครับ ครับเดี๋ยวควานดุ๊กก็ว่าจะขออนุญาตลาแม่ๆไปก่อนนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะครับ หรือว่าแม่ๆท่านใดอยากจะสั่งออเดอร์ให้น้องก็เรียนเชิญนะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่นะผลไม้พี่ช้างนะครับผม ไปก่อนนะครับ